อืม ดูเหมือนเน็ตจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะ อืม เน็ตมายังเอ่ย อืม ขอดูโอเค น่าจะมาแล้วล่ะ เปิดไว้เปิดไว้ อืม ดูเหมือน เน็ตจะ drop ลงหน่อยๆนะเนี่ย ขออนุญาตปิดปิดหน้าต่าง เน็ตแป๊บ โอเค อืม เอาละ เดี๋ยวนะสักครู่สักครู่ โอเค ก็สวัสดี ในยามบ่ายของวันศุกร์ ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเกมชื่อ The Coma Recut นะครับผม ก็จะเป็นเกมแนว Side Scrolling นะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าไปในฝันร้ายของโรงเรียนแห่งนี้กันดีกว่านะครับผม เริ่ม ฉันชื่อยองโฮ เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนเซวา วันนี้เป็นวันสอบวันสุดท้ายของฉันในฐานะที่เป็นนักเรียนเกาหลี มันถือว่าเป็นวันพิพากษาเลยล่ะ ฉันต้องพยายามทำข้อสอบ ให้ได้คะแนนดีๆในวันนี้สอบปลายภาคเสร็จฉันก็จะเป็นอิสระพักผ่อนหย่อนใจได้ตามอัธยาศัยตอนนี้ก็เลยต้องอ่านหนังสือต้องลงสักหน่อย ฉันเผลอหลับไปในขณะกำลังติวหนังสืออยู่ฉันไม่แน่ใจว่าเผลอหลับไปเมื่อไหร่นะทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะเลือนลาง แต่ฉันก็ยังรู้สึกขนลุกกับสิ่งความฝันเมื่อคืนนี้มันแปลกมากมันถูกขังอยู่ในโลกที่หลอมละลายเข้ากับตัวฉันเอง ฉันบอกว่าจะไม่เป็นแบบนั้นระหว่างที่สอบปลายภาคนะโหหลอนนะเนี่ย แต่ช่างเถอะ ฉันไม่ควรมาสนเรื่องพักนี้ในตอนนี้หรอกนะ ปัญหาคือว่าฉันตื่นสายทำไมฉันไม่เสียงนาฬิกาปลุกนะ อืม ไม่อยากเชื่อว่าฉันตื่นสายอ่ะ ฉันต้องรีบแล้ว ฉันควรจะเข้าห้องเรียนก่อนเวลาที่สอบการสอบจะเริ่มขึ้น อ๋อ อันนี้สอนนะ A D A D แล้วก็บวกชิปก็น่าจะเป็นวิ่ง เดี๋ยวนะอ่ะขอลอง อ๋อถ้าวิ่งเยอะๆก็เหนื่อย อืมกดกด V อืม อย่างนี้ แล้วก็ กดดอทกดอะไรอ่ะ สายแล้วทำไมฉันไม่ยินเสียงนาฬิกาปลุกนะต้องรีบแล้วล่ะ ไปเดิม โอ้นั่นใครเนี่ยโอ้แม่เจ้าเธอกำลังมองเราอยู่เอาละเก๊กหลอกเขาไว้ยองโอยองโฮ อ๋อกด E เพื่อคุย จุด จุดจุดจุด เฮ้เอ่อป้ายชื่อเจ๋งดีนะเจสันอืมชื่อน่ารักดีนะ จุดไป <laughs> ไม่ใช่ชุดของโรงเรียนเรานี่หว่าเธอมาจากโรงเรียนอื่นงั้นเหรอ เธอมาสายนะ อะไรนะ เธอมาสายรีบไปซะไม่งั้นเธอจะมีปัญหาได้นะ ไม่ต้องห่วงเวลาเหลือถมเทไปยังไงก็ตามฉันชื่อยองโฮ ยองโฮยองโฮอืมไม่น่าสนใจแฮะ บ้าจริงใจเย็นไว้สิยองโฮ ป้ายชื่อจริงดีนะงั้นเหรอฉันคิดบ้าอะไรอีกวะแน่เนี่ยถึงงั้นก็เถอะ เจนี่เย็นชาเป็นบ้าเลย อ่าฮะ ขออ่านนะเนื้อหาบูรณาการ เรียนผู้พักอาศัยในละแวกใกล้ๆโปรดทราบโรงเรียนมัธยมศึกษาเซวาจะมีการสอบปลายภาคอาทิตย์นี้พวกเราขอความร่วมมือให้พวกคุณใช้เสียงเท่าที่จะทำได้ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนกับการสอบ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างสูงผู้อำนวยการอะไรเกิดขึ้น โย่เซโฮ รถพยาบาลนี้มาทำอะไรกันเหรอแล้วคนที่อยู่บนรถพยาบาลนั้นเป็นใครน่ะ ชายคนนี้มีชื่อว่าไซโฮเป็นเพื่อนร่วมชั้นเอ้ยเป็นเพื่อนร่วมห้องของฉันเอง เขาเรียนดีติด มีนิสัยเด็กเป็นเด็กเรียน โอ้เพื่อนเอ๋ย แทฮุนจากห้องหนึ่งบีพยายามที่จะฆ่าตัวตายเมื่อคืนนี้ อะไรนะมันน่ากลัวมากเลยว่าแต่การสอบนี้เริ่มขึ้นยังอะ จะบ้าเหรอ นายยังจะถามเรื่องเวลาสอบอีกเหรอเนี่ยพวกอาจารย์กำลังตกใจอยู่และผู้อำนวยการก็เรียกพวกเขาไปทั้งหมดไปรวมตัวกันที่ห้องพักครูตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ ยองกิวชอบ ไปยองกิวชอบ แกล้งแทฮุนเสมอเลยนายคิดว่าเขาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้หรือเปล่า เจ้าบ้านั่น แต่มักจะแกล้งอะไรเลยเถิดเสมอเลยนะ ใช่ มันคงจะสนุกสนน่าดูเลยแหละถ้าไม่มีมยองกิวอยู่ เฮ้ฉันคิดว่าเจ้าหน้าที่รปภจะประกาศอะไรบางอย่างนะ จากเจ้าหน้าที่และโปรดทราบในเวลานี้การสอบปลายภาคกำลังเริ่มขึ้นแล้วกรุณากลับไปที่ที่ห้องสอบด้วย โอ้ไม่ว่ายังไงพวกเขาจะให้พวกเราสอบอยู่ดีในขณะที่มีใครบางคนพยายามฆ่าตัวตายด้วยนะ รู้สึกไม่ถูกต้องยังไงไม่รู้แฮะ ไปกันเถอะเพื่อนนายก็รู้นี่ว่ายังไงเราก็ต้องสอบอยู่ดีนั่นแหละถึงจะมีใครตายก็ตามอุ๊ยโทษทีหลุดปากไป จุด ฉันคิดว่าฉันไปเตรียมตัวสอบที่ห้องของฉันดีกว่า พอเราไม่มีเวลา มากนะรีบไปกันเถอะ ไปแล้ว รถพยานขับไปแล้ว เอ๊ะ อะไรอ่ะ หืมนี่อะไรเนี่ย นี่เป็นจี้ห้อยคอที่ตกอยู่บนพื้นหน้าประตูทางห้องเรียนเอ๊ะของอาจารย์ทรงนินา ฉันจำมาได้ฉันมั่นใจว่าเธอต้องประหลาดใจแน่ๆว่าจะเดิมมัน ฉันจะเอาเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วกันจะได้ไม่ทำหายโอ้โอ้ยกระเป๋าฉันรกจังเลย อ๋อกดแท็บ แล้วก็กด B ลองดู อืม อ๋อ แท็บจะเป็นกระเป๋าน่าจะเป็น key item อันนี้ก็น่าจะเป็นช่องใส่ของ นี่แค่หกช่อง อ่า ทางเดินเต็มด้วยคนที่พูดคุยเรื่องเหตุการณ์ที่ผ่านมา ห้องเรียนของฉันคือห้องหนึ่ง อี อยู่ชั้นสองฉันต้องรีบไปละ อ๋อกด E ยังไง วรรณกรรมเกาหลีเป็นวิชาโปรดของฉันเลยโอเคถึงเทอมที่แล้วฉันจะสอบตกก็เถอะ แต่ก็ยังชอบวิชานี้อยู่ดียังไงเพราะยังไงพวกเราก็ผ่านพวกบทกวีคลาสสิกมาแล้วนี่นา โย่ ชิบหายนั่นมยองกิวนี่ หนวกหูหรือไงเจ้าหนุ่มมานี่สิมยองกิวเออเฮ้ เออนายเป็นไงมั่งเตรียมตัวสอบพร้อมหรือยัง มยองกิวจากห้องหนึ่งบีเป็นอันธพาลหัวโจกของเซวาเลยแหละฉันเกลียดเจ้าหมอนี่ชะมัด นี่แกคิดจะหาเรื่องฉันหรือไง ฮะเปล่าซะหน่อยฉันก็แค่ หุบปากนะฟังฉันนะฉัน ฉันว่ามันเป็นความคิดที่น่าอดสูมากเลยนะ ถ้ามีใครหาว่าฉันเป็นต้นเหตุที่ทำให้แทฮุนเพื่อนรักของฉันเป็นแบบนี้นะดังนั้นแล้วแกอย่าพูดอะไรเลยจะดีกว่า ทำไมฉันต้องพูดแบบนี้ล่ะยองกิว แกจะหาเรื่องฉันเหรอเจ้าหนุ่ม อย่าแกล้งทำเป็นลืมนะ ว่าเคยนายเคยฟ้องอาจารย์ทรงและทำให้ฉันติดทัณฑ์บนไปหนึ่งเดือนเต็มๆนะตั้งหนึ่งเดือน ฉันพลาดเรียนวิชาที่สำคัญไปก็เพราะแก ถ้าฉันสอบตกแล้วก็อนาคตจะเป็นไงล่ะ อนาคตฉันจะเป็นไงแกโดนแน่ เพื่อนฉันจะไม่พูดอะไรฉันสาบาน อีกเรื่องหนึ่ง อะไรเหรอ ออกไปห่างจากเด็กของฉันนะถ้าเกิดว่ามีใครรู้ว่าเด็กของฉันไปหาไปไหนมาไหนกับคนงี่เง่าอย่างแบบแก สถานะทางสังคมของพวกเราจะแย่เอานะ เด็กของฉันอยู่ฐานะดอนสูงเหมือนกับฉันนะ เขากำลังพูดถึงเพื่อนสนิทของฉันมินอา มินมินอาหรือมีนานะถ้าจากภาคสองอ่ะขอ ขอทำความเข้าใจตรงนี้เลยผมขอเรียกว่ามินอาเป็นมีนาเลยเพราะว่า ในภาคสองเราจะเล่นเป็นตัวเธอนะครับ อ่าจากห้องหนึ่งซีพวกเราเป็นเพื่อนบ้านกันก็เลยรู้จักกันตั้งแต่สมัยประถมแล้ว โชคร้ายที่เจ้าโรคจิตนี้ดันชอบเธอซะได้ เข้าใจแล้วใช่ไหมเอาล่ะตอนนี้ อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะฉันรังเกียจ โอเคเออขอให้โชคดีกับการสอบนะ อ้าว แล้วเมย์ฉันไปอ่ะ ไม่ต้องทำตัวนี้นะถอยไปเจ้าเด็กเรียนโอเคโทษที ขึ้นก็ได้ วันนี้เป็นวันที่ Hi how are you? I'm fine thank you and you? Do you like spicy food? Food <laughs> ฉันไม่รู้พวกนายเป็นไงบ้างนะ แต่ว่าภาษาอังกฤษฉันเทพมาก ตามสบายครับ อันนี้อะไรอะ ทำไมวรรณกรรมเกาหลีถึงยากขนาดนี้